สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วครับ แจ็คสวีเดนหนุ่มไทยต่างแดน วันนี้มาเปลี่ยนตัวนี้แล้วครับ แบตนี่ลำโพง JBL CHARE สาม อาการชาร์จแบตไม่เข้าครับ สงสัยจะแบตบวม เดี๋ยวเรามาถอดดูกันเลยนะครับ ไปครับ มาครับ เริ่มถอดกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้เลยนี่ ข้างหลังนี้ ตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้ออกก่อนครับนี่ครับ อุปกรณ์ไม่ต้องมีอะไรมาก ไขควงปากแบนหนึ่งอัน ปากแฉกหนึ่งอันนะครับ อุปกรณ์พร้อม เริ่มแงะกันเลยครับผม ตรงนี้ต้องแงะเบาๆนะครับ แกะยากจัง ออกแล้วครับผม นี่ฮะ มา แกะออกแล้ว ตรงนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับผม ให้แกะด้วยนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้ แต่ผมถอดออกมาแล้วครับ แล้วก็แงะเลย ครับ ออกแล้ว ออกแล้วครับนี่ครับ ต่อไป วิธีถอดตัวนี้มีหนึ่ง สอง สาม และสี่ ตัวนี้อีกสองตัวนะครับ ต้องถอดครับ อย่าอย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ แบตเสื่อมแบตอะไรเงี้ยซ่อมเองได้ซ่อมครับ ทิ้งก็เสียดาย อืมออกมาแล้ว ตัวนี้ถอดตัวนี้ก็มีเหมือนกันนี่ คนไหนไม่เป็นไม่ใช่ช่างง่ายมากครับ ไม่ใช่ช่างก็ถอดได้เปลี่ยนได้แบต จะมีอยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกตัวนะครับน็อต มา อันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับ แบตมันบวม ผมเลยต้องแกะ ผมถอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็สั่งแบตดูแบตแล้วสั่งแบต อยู่เมืองนอกอันไหนทำเองได้ทำครับ ไปหาช่างแพง ที่สวีเดนไม่ค่อยมีช่างซ่อมด้วย อันไหนที่เราทำได้เองทำครับ เราขึ้นอย่างนี้เลย ครับ สายแบตนะครับมันจะโยงแบตนี้สายแบตมันจะอยู่ในนี้นะครับนี่ แล้วมันจะมาต่อเข้ากับตัวนี้แต่เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับนี่ครับ แล้วก็หมุนครับ แค่นี้เองง่ายๆ นี่ครับนี่สายแบต มันจะต้องมาเสียบตรงนี้ ตรงนี้นะฮะแล้วเวลาสั่งซื้อต้องดูขั้วด้วยนะครับ ว่าตรงขั้วไหมเพราะบางรุ่นมันทำมา ขั้วไม่ตรง นี่ครับผมแบตผมซื้อมาละ แกะแบตเลย สั่งไปอาทิตย์หนึ่งครับผม แบตมาแล้ว นี่ครับสายแบต เวลาสั่งดูด้วยครับ ดำสองขาวหนึ่งแดงสอง ขั้วโอเคเหมือนกันใช้ได้ ง่ายครับสั่ง อ่าแล้วประมาณสองร้อยเก้าสิบเก้าโคน ตีเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งพัน ประมาณหนึ่งพันเศษหนึ่งพันหนึ่งร้อยผมคิดว่านะ แต่ที่เมืองไทยน่าจะถูกกว่านะผมว่า พอเราสั่งแบตมาแล้วปุ๊บใส่แบตเลยครับผมนี่ ก่อนใส่ผมเอาแบตเก่าเนี่ยแบตเก่าผมเห็นไหม สภาพ บวมเห็นไหมเนี่ย แล้วดูแบตธรรมดาต้องเป็นแบบนี้แต่อันนี้มันบวมมาก เราก็แกะนี่เลย เนี่ยตัวเนี้ยเอาของเก่ามาใช้ได้ไหม ไม่รู้นะว่าจะได้หรือเปล่านะ มันเป็นเหมือนกาวสองหน้า อย่าบี้แต่แบตเตอรี่ เห็นไหม สายมันเหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะ เราก็มานี่เลยพัน โอเค นี่นะ ตัวนี้ไม่ต้องเอาก็ได้ เนี่ย ตัวเนี้ย ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวก็เสียบเข้าไปเลยครับผม เห็นไหมมันจะมาออกอย่างนี้ เราก็มาเสียบนี่ เสียบยากแล้วด้วย เข้าแล้ว โอเคปิดฝาแบตเลย ตัวนี้ระวังด้วยนะครับเวลาแกะเนี่ย ตัวกันน้ำ อันนี้ เห็นไหมครับนี่ เข้าอยู่ตรงนี้ อืม เดี๋ยวก็ปิด นี่ขันเลยครับน็อตเสียบเข้าไป ไหนทำเองได้ทำ ทิ้งเสือใหม่ เสียตังค์เปล่า พอตึงพอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพลาสติกตัวนี้มันจะแตก เอาแค่พอถึงตึงมือ นี่ผม ทำแบบเร็วๆนะเพราะผมแกะแล้ว เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว อืม เมื่อเสร็จ เรามาปิดตัวนี้ก่อน หาตำแหน่งให้ดี ตั้งตรงก่อน ตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะเวลาใส่ มันต้องหามุม เอ๊ะอยู่ไหนวะ อ่าได้ละ นี่ครับแล้วก็หัน ก็ โอเคตรงล็อกเป๊ะนี่น็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้อีกหนึ่งตัว อ่าตรงรูครับ ขันเข้าไปเลย เอาประกอบลองก่อน แบตไม่ได้ชาร์จมาหน้าเลยเนี่ย แกะดู เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ ลอง ประกอบแล้วเสียบแล้วแต่เปิดไม่ติด ขั้วมันไม่เหมือนกันนะครับบวกกับลบนะครับอันนี้ผมถอด จริงๆแล้วแดงมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมเปลี่ยนจากแดงย้ายไปฝั่งนี้แล้วก็ดำย้ายมาฝั่งนี้ครับ ขั้วบวกขั้วลบมันไม่เหมือนกันเมื่อกี้ผมก็เอ๊ะทำไมนะมันไม่ติด ชาร์จก็ชาร์จไม่เข้า นี่แท้ขั้วบวกขั้วลบไม่เหมือนกัน มา ไหนๆก็นี่ละประกอบกลับเหมือนเดิม มันจะหลุดเลย ก่อนประกอบปรับพันนี่ก่อนดีกว่า โอเคครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับเนี่ย ตัวกันน้ำ ปิดสนิทแล้วเมื่อกี้ทีแรก แบตบวมปิดไม่ได้เลย น็อตคืนเข้าไป อย่างที่ผมบอกไม่ใช่ช่างก็เปลี่ยนได้ ง่ายๆเสียดายเอาไปทิ้ง แบตตัวหนึ่งไม่กี่ร้อย ดีกว่าไปซื้อใหม่ ตรงนี้อย่างที่ผมบอกอย่าไปขันแรงนะครับเดี๋ยวพลาสติกตัวพลาสติกมันจะแตก พอตรงมือพอละ โอ้ย อืม โอเค โอเค เก็บสายนี่แป๊บนะ เก็บมันเข้าไปมันจะได้ไม่ดันตัวซับ โอเค ครับ ลองอีกทีนึง ใช้ได้แบบสี่ขีด ปิดก่อนประกอบก่อน น็อตมา ตรงนะตรง โอเค ล็อก อ่ะเปิดจัง ว่าผมลืมใส่น็อตนะ โอเค เดี๋ยวนะครับทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ลืม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ติด แบตสี่ขีด โอเคครับผม อย่างที่บอกซ่อมเองได้ซ่อมนะครับทุกคน แบตราคาไม่เท่าไหร่ ดีกว่าทิ้งแล้วไปซื้อใหม่นะครับตัวนี้ JBL CHARE สาม โอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้พอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ